ทุกๆสิ่งที่หายใจนะครับ ส่วนมากนะครับจะมีองค์ประกอบของสิ่งนี้นะครับ องค์ประกอบของสิ่งนี้เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตีหยิบขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะครับหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็จะเคี้ยวให้เพื่อนๆฟังนะครับ อืมครับ อย่างนี้ครับ รสชาติเปรี้ยวๆมันๆขวาดๆนะครับ อยากรู้คืออะไรเข้าไปดูในตะกร้านะครับ ถุงละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เพื่อนถุงละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ขอเคี้ยวอีกคำหนึ่งนะครับ อืมโอเคครับ ระหว่างนี้นะครับ ขอคั่นด้วยสปอตโฆษณาก่อนนะครับ <laughs> แบงค์นะครับ สยามรัฐนะครับ โบราณแบบนี้นะครับ สนใจก็ทักทักกันมานะครับ กดเพิ่มเพื่อนทักทายกันเข้ามานะครับ แบงค์ร้อยสยามรัฐโบราณนะครับ อืม รัฐบาลสยามแบบนี้นะ ใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใช้ได้ตามกฎหมายในรัฐบาลไทยนะครับ เห็นไหมครับ รัชกาลที่เก้านะครับ พิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ของแท้นะครับ ใช้จ่ายได้หนึ่งร้อยบาทนะครับ ขายเพียงใบละสองร้อยห้าสิบบาทครับ ส่วนสิ่งนี้นะครับ อืม เปรี้ยวๆมันๆขวาดๆคืออะไรดูในตะกร้าครับ